สวัสดีครับป้า ก็อะลุงเองแหละ ลุงนิวของป้าไง แต่นะ ต่อจากนี้ไปนะ จะเรียกลุงจะเรียกนิวคง
วันเวลาที่หมุนเลยไป
คงไม่ได้ละ
ทำให้สิ่ง
ต้องเรียกว่าพลทหารสรกิจ
ไหน เปลี่ยนแปลงเท่าไร
ศิษย์ปาท่องโก๋
ก็ตาม แต่วันเวลาไม่หมุนหัวใจ
ก็นะป้า เพราะว่า ตอนที่ป้าฟังคลิปคลิปนี้อยู่อ่ะ
ให้หวั่น ไหว
เอ่อ
ทุก
ลุงเองก็คงจะเป็นอาหารแล้ว
ภาพในใจยังสวยงาม
คงฝึกอยู่ได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง
แม้ว่าเราต้องแยกกันไปตั้งนาน แม้ว่าเธอนั้นพบ
ก็
คนที่ตรงกับหัวใจ
อาทิตย์หนึ่งเนี่ย มันไวนะ
ไม่ม
สำหรับตอนีที่
ฉัน เหลืออยู่ในห่วงความจำ
ลุงอ่ะ อยู่กับป้าเล่นเกมกับป้าคุยกับป้าอย่างเงี้ย อาทิตย์หนึ่งมันไวมากเลยนะ
เป็นไร แค่อยากให้
แต่เวลาที่ไม่อยู่เนี่ย
รู้ไว้ว่าฉันนั้นยังรักเธอ
มันแปลกนะ มันโคตรนานเลย
หมดทั้งหัวใจ
แล้วก็
ฉันนั้นยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนไปไหน
ด้วยที่การที่ด้วยที่ลุงอ่ะฝึก ทหาร คงจะหนักกันแหละ
แม้
คงจะเหนื่อย
ต้องมองเห็นเธอ จับ
แต่จะว่าไปตอนนี้ลุงก็
มือของใคร
ยังไม่ได้ไปอ่ะเนาะเพราะว่า
ฉันก็จะไม่โกรธ
อัดไว้ก่อนแหละ
จะไม
อัดไว้ก่อ่นตั้งนานละ
โทษที่เธอต้องไป
ตั้งใจจะ
ฉันยังศรัทธา
ให้ป้าฟังตอนที่ลุงไปแล้ว
ในรักเดี
ก็เพื่อไม่ให้ป้าเหงา
ยวและที่ฉัน
เดี๋ยวกลัวป้าจะเหงาอ่ะดิ
ยังไม่เลี้ยวมองคนไหน
ตัวลุงไม่เหงาหรอก เพื่อนเยอะแยะ ในค่ายอ่ะ
สิ่งที่มันทำให้ฉัน
เออป้า อาทิตย์นี้ เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ
ไม่หวั่นไหว
ไปฟังเพลงดีกว่า
เพราะฉันตั้งใจ
มีเพลงอยากให้ฟัง ป่ะ
ว่าจะไม่รักอยากให้รู้ไว้ว่าฉันนั้นยังรักเธอ หมดทั้งหัวใจ ฉันนั้นยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนไปไหน มาต้องมองเห็นเธอ จับมือของใคร ฉันก็จะไม่โกรธ จะไม่โทษที่เธอต้องไป และที่ฉันยังศรัทธาในรักเดียวและที่ฉันยังไม่เลี้ยวมองคนไหน สิ่งที่มันทำให้ฉันไม่หวั่นไหว เพราะฉันตั้งใจ ว่าจะไม่รักใครอีกนอกจากเธอ
โอเคป้า เพลงเพราะใช่ป่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะ ค่อยมาเจอกันใหม่อาทิตย์หน้า อาทิตย์ละคลิป จิบ
เธอคงลืม
จิตแจ่มใสนะ โอเคป้า บ๊ายบายเนาะ บ๊ายบายครับ
ตอนเรารักกัน ใหม่ๆเธอ